Vios ปี สองพันสิบ จองแค่ สิบ บาทค่ะ วันนี้นะ ให้โปรจองถูกมากเลยนะคะ ใครที่อยากได้นะ ต้องรีบมาจับมาจอง วันนี้เนเน่ให้โปรเลยนะ จองแค่ สิบ บาท และสำหรับลูกค้านะคะ ที่จองมาก่อนสิ้นเดือนนี้นะคะ คันนี้เนเน่ผ่อนอีกทีปีหน้าเลย มาเดี๋ยวเราเดินดูรอบคันกันค่ะ เริ่มจากภายเริ่มจากภายในเลยว่าคันนี้นะคะ ด้านในมีอะไรบ้างมา โอ้โห เอเราก็นึกว่ารถแบบว่าสวยๆ ใสๆ ไม่ได้มีอะไรมากมาย แต่เปิดมาเป็นไง พวงมาลัยก็พวงมาลัยแต่งซิ่งแล้วนะคะ คันนี้เป็นรถบ้านเจ้าของนะคะนำมา turn กับรถกระบะนะที่ร้านนะคะ เกียร์กระปุก ห้า สปีดนะสำหรับคันนี้บอกเลยว่าราคาดีแน่นอน เพราะว่าเป็นเกียร์กระปุกแบบนี้นะ แต่ว่าราคาอยู่ที่เท่าไหร่นั้น เดี๋ยวมาดูไปพร้อมกับเนเน่ค่ะ คันนี้จะได้เป็นเบาะหนังนะคะ ลูกค้าเบาะหนังสีเบจนะ แล้วก็หน้าจอมีมาให้นะคะ เดี๋ยวคันนี้นะคะเนเน่ให้ดูรอยอาร์คที่ประตูค่ะ ให้ลูกค้านะคะ มั่นใจได้เลยว่ารถเนเน่นะ ไม่มีชนหนักน้ำท่วมไฟช็อตไฟไหม้มานะคะ นี่มันสวยกริบขนาดนี้พลาดไม่ได้แล้วนะคะ ด้านหน้าหล่อๆเลยกระจังหน้าโครเมียมตาไฟใสๆนะคะ และเรามาดูด้านข้างนิดนึง คันนี้อย่างที่บอกค่ะว่าเป็นรถบ้านนอกจากจะได้พวงมาลัยแต่งซิ่งนะล้อค่ะแม็กแต่งซิ่งไปเลยยางนะเดี๋ยวนี้เปลี่ยนให้ใหม่ทั้งสี่เส้นเนาะเพราะว่ารถเพิ่งเข้ามานะคะ และคันนี้ยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้ทำความสะอาดนะ พวกสายสงสายสิญจน์พวกนี้นะคะ เดี๋ยวดูแลจัดการให้นะคะ สเกิร์ตมีมาให้ทั้งด้านหน้าด้านข้าง เดี๋ยวโฉบดูด้านหลังนิดนึง โอ้โห สเกิร์ตรอบคันทุกคน คันนี้ได้สเกิร์ตรอบคันนะคะ สปอยเลอร์มีมาให้ด้วย และอย่างที่บอก Toyota Vios เนี่ยช่วงนี้คนกำลังตามหาเพราะว่าน้องก็ค่อนข้างที่จะประหยัดน้ำมันนะคะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะแกร่งใช้งานได้เต็มเหนียวเลยนะ มาเดี๋ยวเราไปดูกันที่ห้องเครื่องนะคะ ดูรอบข้างสวยๆ ดูห้อง อ่าดูห้องโดยสารสวยๆ มาดูห้องเครื่องกันบ้าง นี่เลย เปิดให้ดูเลยนะคะ ห้องเครื่องแบบแห้งๆ แห้งสนิทไม่มีไหลไม่มีเยิ้มนะ คันนี้นะคะ เดี๋ยวเน่ๆนะ ดูแลจัดการให้นะคะ พวกแบตเตอรี่แบตเตอรี่ฝากระโปรงอะไรพวกนี้ก็ยังเดิมๆนะคะ รอยอาร์ครอยมาร์กยังอยู่นะคะ ใครที่พร้อมจองจองมาเลยค่ะ สิบ บาทเท่านั้น เพราะน้องเป็นรถปี สองพันสิบ นะคะ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า นะคะ วันนี้เน่ๆขอตัวลาไปก่อนค่ะ คิดถึงรถมือสองให้คิดถึงเน่ๆนะคะ สมชายคาร์เซ็นเตอร์รถไม่ดีที่นี้ไม่ขาย สวัสดีจ้า